สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับอบอุ่นกันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะเราก็จะมีสูตรนะคะ DIY นะลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ จากของในครัวในเซเว่นนะคะ ของถูกและดีไม่ได้ใช้งบอะไรที่สูงมากเลยนะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มารู้จักกับการที่เป็นฝ้ากระหรือจุดด่างดำเนี่ยเกิดจากอะไรแล้วมันคืออะไรเนาะก็คือฝ้ากระเนี่ยเกิดจากการที่ผิวหนังของเราเนี่ยเกิดการที่เขาเรียกว่า hyperpigmentation เนาะเกิดจากการที่ผิวของเราเนี่ยผลิตเม็ดสีออกมามากเกินไปนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้ผิวหนังผิวหน้าของเราเนี่ยเกิดการแผ่นฝ้าสีน้ำตาลเข้มขึ้นมาหรือเป็นเป็นจุดขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นจุดกระขึ้นมาใช่ปะมีหลายสาเหตุหลายปัจจัยที่จะเกิดขึ้นได้เนาะไม่ว่าจะเป็นพันธุกรรมฮอร์โมน แสงแดด หรือว่าอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ คือมันก็มีหลายเหตุปัจจัยเนาะที่ทำให้แบบผิวหนังของเราเนี่ยเกิดฝ้ากระจุดด่างดำซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความไม่มั่นใจขึ้นเนาะบางทีออกจากบ้านก็ต้องแต่งหน้าปกปิดอะไรอย่างนี้นะคะ คลิปนี้นะเราก็เลยมีสูตรนะคะที่จะเป็น DIY เนาะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันว่าวิธีที่จะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำของเราเนี่ยหรือว่ารอยสิวที่มันฝังอยู่นานๆเนี่ยลดออกจากผิวหนังของเราเนี่ยทำได้ยังสิ่งแรกที่เราต้องเตรียมเลยนะคะ ก็มีอย่างแรกเลยก็คือหัวไชเท้านะคะ ก็คือจะใช้แค่นิดเดียวเนี่ยแหละอย่างที่สองก็คือนมสดนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็แค่นำหัวไชเท้าเนี่ยมาทำความสะอาด แล้วก็มาบดเขาให้ละเอียดนะคะ ถ้าเกิดใครมีที่บดเนี่ยก็สามารถขูดขูดขูดนะ หรือว่าจะสับให้ละเอียดนะคะ แล้วก็แยกคั้นเขาเอามาแต่น้ำนะคะ เอามาแค่หนึ่งช้อนโต๊ะก็พอเราจะไม่ใช้เยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้เยอะไปเนี่ยอาจจะทำให้ผิวเกิดการระคายเคืองได้เนาะ เราก็เอามาผสมกับนมสดครึ่งถ้วยค่ะ คนให้เข้ากัน จากนั้นก็นำใส่พิมพ์ทำน้ำแข็งได้เลยนะทุกคน แล้วเราก็เอาเขาไปฟรีซแช่ฟรีซไว้ให้เขาเซตตัวให้เป็นก้อนเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นพอเขาเสร็จเป็นก้อนเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เตรียมผิวหน้าของเราเลย ก็คือล้างหน้าของเราให้สะอาดนะคะ แล้วก็แกะน้องออกจากพิมพ์นะคะทุกคน แล้วก็นำมาลูบที่ผิวหน้าได้เลยนะคะ วิธีนี้คือเป็นวิธีที่ฟินมาก แล้วก็จะช่วยกระชับรูขุมขนด้วย เพราะว่าความเย็นจากตัวน้ำแข็งเนาะ แล้วก็หัวไชเท้าเนี่ยเขาก็จะมีส่วนผสม มีส่วนที่ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนนมสดเนี่ยเขาก็ช่วยบำรุงผิวให้อ่อนเยาว์แล้วก็ผิวเนียนนุ่มขึ้นมากๆเลยนะคะ วิธีนี้ทำแค่สัปดาห์ละสองครั้งก็จะเริ่มเห็นผลแล้วค่ะ ก็แล้วพอเราทำเสร็จเนาะ เราก็ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาลงครีมบำรุงผิวกันเลยค่ะ ตัวนี้นะก็จะเป็นตัวเด็ดนะคะที่เราใช้ในการที่ลดฝ้ากระของเราเนาะ หรือว่ารอยสิวรอยดำของเราที่มันอยู่นานๆเนี่ย ถ้าเกิดใครไม่อยากยุ่งยากในการเตรียมส่วนผสมนะคะ ก็สามารถใช้ครีมตัวนี้เดี่ยวๆทาได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาสามารถทาได้ทุกวันทั้งเช้าทั้งเย็นเลยเนาะ อ่ะ น้องคนนี้นะคะมีชื่อว่า Solution Melasma Clear นะคะ หรือว่า Zolution ครีมทาฝ้าซองน้ำเงินนะจ๊ะ จุดเด่นของตัวเนี้ยเขาก็จะช่วยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ รอยดำจากสิว แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใส แล้วก็ป้องกันการเกิดฝ้ากระใหม่ด้วย เพราะว่าตัวนี้นะเขามีสารสกัดจากต้นอ่อนของถั่ว มีสารสกัดจากเมล็ดองุ่น แล้วก็มีวิตามิน บี สาม นะคะ จะช่วยลดเลือนพวกแบบรอยดำต่างๆนะคะ แล้วก็มีส่วนช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดรอยดำจากสิว แล้วก็ทำให้ปรับสีผิวของเราเนี่ยให้สว่างแล้วก็สม่ำเสมอกันมากขึ้นนะคะ วิธีใช้ก็คือง่ายมากๆเลย ถ้าเพิ่งถูน้ำแข็งเสร็จใช่ป่ะ เราก็ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดนะคะ แล้วก็มาลงครีมตัวนี้ต่อได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดใช้ทุกวันเนี่ย พอหลังหลังเราล้างหน้าเสร็จเนี่ย เราก็บีบครีมตัวนี้แล้วก็ทาให้ทั่วผิวหน้าได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนเลยนะคะ ตัวนี้เนื้อครีมเขาค่อนข้างที่จะซึมง่ายทาแล้วก็สบายผิวนะ มีความแบบชุ่มชื้น ผิวดูอิ่มน้ำมากขึ้นด้วยนะคะ ทาไปเนี่ยก็ซึมง่าย แล้วก็ตัวเนี้ยก็แนะนำนะคะ จริงๆก็คือแนะนำว่าให้ใช้ติดต่อกันสักประมาณแบบหนึ่ง หนึ่งถึงสอง เดือนอย่างเงี้ย ก็คือซื้อมายกกล่องเลยก็ได้ทุกคน เพราะตัวเนี้ยคือเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยมันก็จะต้องอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะคะ กว่าเราที่จะเริ่มแบบเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเลยนะ ตัวนี้นะคะก็ work มากๆ ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถหาซื้อได้ง่ายมากเลยนะคะ ตัวนี้มีขายที่เซเว่นราคาแค่ สี่สิบเก้า บาทเอง ปริมาณ สิบสาม กรัมนะคะ ซองนึงก็จะใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์เลยนะ อืม ใช้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะคะ ถ้าเกิดใครที่มีปัญหามากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สำหรับการที่เราจะรักษาฝ้ากระจุดด่างดำให้หายแล้วเนี่ย พอเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีๆแล้ว มีวิธีที่ดีๆแล้วนะคะ อย่าลืมที่สำคัญคืออย่าลืมทาครีมกันแดดทุกครั้งนะคะ ก่อนออกจากบ้านหรือว่าถ้าเกิดใครที่อยู่ในบ้านในออฟฟิศที่เออมีหน้าต่างอะไรเงี้ย ก็แนะนำว่าก็ควรทาครีมกันแดดทุกวันอย่างน้อยๆก็เป็น เอส พี เอฟ สามสิบ อย่างเงี้ย ทาทุกวันเลยจะยิ่งป้องกันแล้วก็ทำให้จุดด่างดำของเราเนี่ยลดน้อยลงแล้วก็ไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำใหม่เนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อบก็มาแชร์ทริคดีๆวิธีเด็ดๆนะคะ จากของในครัวในตู้เย็นในเซเว่นที่อยู่ใกล้ตัวเราแล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะคะ ซึ่งได้ผลดีมากๆ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปตลาดไปแวะเซเว่นไปซื้อตามมาตามกันได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้อบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้นะคะ หรือถ้าเกิดอยากให้อบทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลย ก็คลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ